อะไรกันเนี่ย ตัวเลขไม่ตรงกันเลยสักอย่าง
ที่คุณพาเซ็นโอนหุ้นกับโอนบ้านให้คุณรัศกาแล้วเหรอคะ ไหนคุณพาบอกว่าจะปรึกษาคุณธนาก่อน
ธนามีเรื่องยุ่งเยอะแล้วนะคะ
งั้นคุณพาก็ไม่ควรจะเซ็นอะไรไปง่ายๆแบบนั้นนะคะ
พี่มีนาคะ พาบอกพี่มีนาแล้วไม่ใช่หรอ ว่าเราเป็นหนี้ยังไงก็ต้องใช้ คุณพ่อจะสบายใจได้ไงถ้ารู้ว่าพาโกงนะสิ
แต่คุณพาคะ คุณสินะ
นาสิจะเป็นยังไงมันก็คนละเรื่องกันค่ะ พี่มีนา พาเซ็นไปแล้วนะ มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ นี่ก็ดีเท่าไหร่ละ ที่ยังเหลืองานให้ทำ เหลือบ้านให้อยู่
แต่พี่ไม่คิดว่าคุณสีจะหยุดแค่นี้นะคะ
พี่มีนากำลังพูดในเรื่องที่มันยังมาไม่ถึงค่ะ
คุณพา
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ สอนพาดูตัวเลขพวกนี้ดีกว่า พาอ่านมาเป็นร้อยรอบแล้ว ยังไม่เข้าใจสักที
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เรื่องเงินเดือนเหรอคะ
พนักงานทุกคน ถูกลดเงินเดือนค่ะ รวมถึงคุณพาด้วย ลดลงตั้งครึ่งหนึ่งอะค่ะ
ก็ต้องอยู่ให้ได้ค่ะ ดีแล้วล่ะค่ะ พาจะได้รู้จักประหยัดกับเขาบ้าง
คุณพา
ทำไมถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะ ทำอย่างกับพาทำอะไรผิดงั้นแหละ
ทำไมคุณพาถึงได้ ยอมเขาไปซะทุกอย่างขนาดนี้ล่ะคะ
แล้วพาจะไปสู้อะไรเขาได้หรอคะพี่มีนา
ซ่อนในรหัสลับที่มีอยู่ในใจ